อาการคือ สตาร์ทบ่ได้ เครื่องก็หลวมแล้วมั้งเนี่ยเบิ่ง เยิ้มน้ำมันเยิ้มอยู่ ลวดหิ้งไว้มัดไว้ ต้องรื้อมาดูละ นี่มาเบิ่ง เลื่อยสปริง เปลี่ยนหยังแหน่นะ